พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่สนใจเติมเกมผมมีร้านมาแนะนำนะเป็นร้าน Cookie Land Shop นะครับรับเติมเกม FC Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมายครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนครับสนใจกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยนะครับ ตามคำสัญญานะครับนะฟูลทีมลิเวอร์พูลนะครับก็ เชิญรับชมกันได้เลยนะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับนะเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมนะ โอเคแล้วก็เจอกับทีมที่ OVR สูงกว่านะครับนะ แต่ว่าแรงเราสูงกว่านะครับนะก็ไม่เป็นไรนะครับ
A balada tá na conta da EA Sports.
เอา ผมลืมเปลี่ยนนะครับเป็นทีมลิเวอร์พูล
Já falamos ao vivo em definitivo no palco do jogo, a bola já vai rolar.
นะ ยัง เป็นทีมอินเตอร์มิลานอยู่นะครับนะโอเคก็ไม่ เป็นไรก็แล้วกันนะ
Eu, Guga Villani, conto essa história para você ao lado do comentarista Caio Ribeiro.
เดี๋ยวจบเกมนี้ ค่อยไปเปลี่ยนนะ โอ้โหเจอกับ ฟูลทีม
A expectativa é a melhor possível.
ฮีโร่นะครับนะ
É Inter de Milão
มาดู กันครับว่าเราจะไหวกันหรือเปล่านะครับนะผม
contra o Botafogo.
Fala, Vilani, galera que está nos acompanhando.
โอเคมา
São duas boas equipes.
ลุยดิอาร์ตครับ
Eu espero um jogo disputado.
เอา ยังไง
Lizarazu.
เอาได้ไหมได้อยู่โรเบร์ตสันครับจ่ายไปให้ดาวินนุนเยสครับยังไง
Darwin.
นุน เยส
Dá um espaço e ele vai conduzindo.
เอ้ยยังไง
Para desempatar!
เอาโล่งๆอย่างนี้ก็ปั่นสิครับเรียบร้อยครับ1-0ครับดาวินนุนเยสนะครับผม โอ้โหขึ้นนำก่อนนะครับนะ
Logo de cara, tá 1 a 0.
นี่เป็นไงครับผม นะ ฟูลทีมลิเวอร์พูลครับจัดให้เลย เนี่ยจังหวะหลุดแล้วโล่งๆเลยนะครับลูกปั่นลูกนี้เรียบร้อยเลยนะ
No replay, quem sabe faz.
ครับผม
Não tinha muito espaço, a marcação estava ali em cima,
ขึ้นนำกันก่อนครับ 1-0นะครับผมนะ
mas ainda assim conseguiu fazer o gol.
ทีมลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าเป็นไส้ในอินเตอร์นะ
Lizarazu.
ครับผมนะ
Cláudio Marquisio com ela.
โอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจบเกมนี้เราค่อย
Bote preciso, recupera a bola.
ไปเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับผมนะ มายังไงครับโซบอไล แทงได้ไหมจ่ายไปให้ใครครับหลุยส์ดิอาร์ตครับผม
Atenção, o ataque pode ser bom.
โอ้โหเสีย บอล
Bola na defesa, não dá certo o ataque.
คือ พอเราไม่ได้ฝึกไม่ได้เทรนมันการครองบอลมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมนะ
Yaya Touré.
มาครับผม เป็นจังหวะสวนกลับครับของคู่ต่อสู้
Joe Cole.
เปิดมาลูก นี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับผมนะ
Para fazer o gol. Tudo igual no placar.
ตีเสมอแล้ว นะครับผม
Vamos dar uma olhada de novo no lance. A jogada vem pela lateral e o cruzamento para a área é perfeito.
เจอลูกหม่งลูกนี้ครับ
E depois veio o cabeceio de quem sabia o que estava fazendo.
มาครับเสมอกัน 1-1ครับผมมาดูกันต่อครับ
Belo gol.
1 a 1 no placar, jogo aberto.
โอเคจ่ายไปให้แม็กอลิสเตอร์ครับผม ยังไง
Diogo. Szoboszlai. Endo.
แล้วก็จ่ายไปให้นูนเยสไม่ได้ครับผม
Vai bem, desarma na defesa.
คู่ต่อสู้ผิวกว่านะครับนะ เอาโอเคยังได้อยู่ครับ
Posse de bola da Inter de Milão.
จ่ายไปให้นูนเยสครับ นูนเยสมัน2ดาวไหมร่างนี้ผมลืม ดูนะ
Perdeu a posse de bola.
เพราะว่าท่า skill มันเป็นคึงบอลนะครับผม เอายังได้อยู่ครับผมแม็กลิสเตอร์จ่ายไปให้เดียโก
McAllister.
ลุยดิอาร์ตครับผม
Bola recuperada.
กล่าวว่าจะให้เดียโก้โจต้าแบกสักหน่อยนะครับมัน
Cláudio Marquisio.
ไปยืน RW แล้ว OVR มันลดนะครับมันก็เลยแบบดู
O de Voller.
ไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่นะครับผม
Joey Cole.
เอา
Olha o gol!
โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้โหเกือบไปนะครับนูนเยสเอา
Apitou, acabou.
จบครึ่งแรกก่อนนะครับผมโอ้ โห
Intervalo de jogo.
เสมอกัน 1-1 ครับผม
Final do primeiro tempo.
มา ดูต่อในครึ่งที่2ครับผมจะว่าจะเป็นยังไงครับ
Começa o segundo tempo. Bola rolando aqui no Estádio Olympique.
มาลูกนี้ครับผม
Mati.
คืนหลังก่อนครับ ฟานไดมาที่อเล็กซานเดอร์อาโนแล้วก็มาที่เดียโกโจต้าครับ
Alexander Arnold.
อันเนี้ยไม่ผ่านนะครับ
Di Natale.
เอาฟานไดมาครับโอ้โห เข้าบอลโคตรแรงเลยจ่ายไปให้ดาวินนูนเยสครับยัง
Endo.
ไงยังไง
Lá vem a Internacional para o ataque.
ได้ไหมได้ไหม โอ้โห จ่ายไปให้ลุยดิอาร์ตคอสมาลูกนี้
Luiz Dias. Olha isso, olha o gol.
โอ้โหเซฟได้ครับโอ้โห
Defendeu o goleiro fantástico.
เกือบไป เกือบได้ แล้วนะครับผม
Essa tinha o endereço certo. Bela cabeçada. Defesa melhor ainda.
มาแล้วคู่ต่อสู้แทงมาลูกนี้ยังไงครับผมฟานไดเบียดได้ไหม
Que chance!
เบียดได้ไหมฟานได เปิดมาลูกนี้โอเคครับเคลียร์ได้
Harry Kewell.
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
Fica com o goleiro. Tinha gente esperando pelo rebote. Robertson. Eles retomam a bola.
เอา คู่ต่อสู้เป็นฝ่ายครองบอลอยู่นะครับตอนนี้
Joey Cole. Se precisar, dá para tocar.
ยังไงครับยังไงเลนเชง แล้วยังไงครับผมเปิดไหม เอาเสียบอลอย่างนี้ก็เสียบอลสิครับเอาฟาวก่อนนะครับ
Para o árbitro.
ผม
Falta para Inter.
เราได้ฟาวนะครับ เราก็จ่ายบอลสั้นๆครับผม
Robertson.
จ่ายไปให้หลุยส์ดีอาร์ตครับผมแล้วก็เลนเชงเหมือนกันครับจ่ายไปให้ดาวินนูนเยสอีกแล้วครับ
Luiz Dias. Darwin recebe.
นูนเยสยังไงครับโอ้โหไม่ได้ครับผม
Di Natale recebe.
ฟานไดเบียดมาได้อยู่ครับ
Interrompe a jogada, desarma, intercepta o passe.
แล้วก็มาที่
Ainda tem jogo.
ใคร ครับเนี่ย
A Internacional arrisca o ataque, quer a vitória.
โอ้โหแม็กลิสเตอร์ครับ ผม เดียโกโจต้า
Atenção.
มัน ก็เล่นยากอยู่เหมือนกันครับผมนะ
Di Natale recebe.
มา
Luiz Dias.
ยังไง ไม่ได้ครับผมโอ้โห ไม่ผ่านเลย
A bola volta até o goleiro.
Tá aí, a arbitragem encerra o jogo.
อ่ะก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเกมแรกนะครับผม นะ
Empatado, fala Caioba.
อ่ะคู่ต่อสู้ ก็กด GG มานะครับนะแต่
Mas foi uma boa partida, Vilani.
เราก็ไม่ได้กดกลับนะครับผม
Podia ter sido decidido.
เดี๋ยวเรามาดูต่อในเกมที่2ครับก็ เปลี่ยนทีมไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะเป็นทีมลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูกันต่อเลยครับในเกมที่2ครับเจอกับแมนยูครับผม มาโอ้โห OVR โคตรสูงกว่าเลยนะ มาดูว่าเราจะไหวหรือไม่ ไหวครับผมนะมา
Opa, vamos nessa, tá tudo pronto para mais um grande jogo, assim esperamos, no campo e na cabine.
ดูกันเลยครับผม ก็อย่าลืม ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับนะใครที่อยาก ให้ฟูลทีม
Eu, Guga Villani, tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro.
ไหน ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ ครับผม มา โอ้โหนักเตะโคตรตึงอ่ะ
E que grande confronto temos hoje.
จะไหวไหมครับเนี่ย
É Liverpool contra Manchester United.
มา เราไฟเคลียร์บอลครับลิเวอร์พูล ไป
Expectativa de jogo disputado,
แม็กลิส เตอร์ครับผม
de uma partida boa para se acompanhar, Vilani.
โรเบอร์สันครับคืนมาให้
Posse de bola do Manchester United.
โอ้โห ไม่ทันเนี่ยฟานไดครับเก็บได้อยู่ ไม่ใช่ฟานไดนะเมื่อกี้เนี่ย
Grealish.
โจเอลมาตีฟเหรอเมื่อกี้เนี่ย
Bola recuperada pelos Reds.
เอาโอเค อเล็กซานเดอร์อาโนจ่ายไปให้เดียโก้โจต้าเสียบอลอีก
Vamos para o jogo. Grealish recebe.
เอาคุกคลิกคุกคลิกกันตรงกลางครับยังไง
Chiesa.
ยัง ไงเอาเรียบร้อยครับโอ้โห
Cara a cara para fazer. Gol!
โดนก่อนเลยครับผม 1-0
Para abrir o placar do jogo. 1-0 logo de cara.
ไม่ไหวนะครับไม่ไหว
Sem nenhuma chance para o goleiro nesse lance. O jogador estava perto demais do gol.
ของเรามันครองบอล ไม่ได้ครับ
Aí não tinha como errar. Bela finalização.
จ่ายบอลก็ไม่ดีด้วยนะครับ อ่ะไม่เป็นไรครับผม
Eu confirmo o placar 1-0.
มา เอา มีโป้งแดงมาอีกครับผมมา ฮึดสู้แล้วเห็นโป้งแดงแล้วฮึดสู้เลยมา
McAllister.
เจอกันหน่อยนะโป้งแดง
Szoboszlai.
จ่ายไปให้เดียโกโจต้าครับผม
Com ela, Diogo Jota.
แล้วก็โซบไลครับผมโอ้เสียบอลครับ ยังไง กุกคลิกกุกคลิกอยู่เนี่ย
Sami Aljaber.
มาครับผมจังหวะสวนกลับอีกแล้วครับ เข้าบอล
Aljaber.
ช้าครับอเล็ก ซานเดอร์อาโนครับผม
Que chance!
ลูกนี้โอเค
Bateu mal, manda em cima do goleiro.
รับได้ครับผมนะ ก็ทีมที่เราหามาได้ก็ขาดแค่
Alexander Arnold.
อาริซอนนะครับแล้วก็ โมซาร่านะครับนะ
Darwin.
นูนเยสครับจ่ายไปให้โซบอลไลครับผมเอายังได้อยู่ครับ
Szoboszlai.
ยังได้อยู่ยังได้อยู่เลนเชงกลับมาครับผมโอ้โหไม่ได้ครับ
Vai descendo, tem apoio. E eles perdem a bola no meio do caminho.
จ่ายบอลพลาด เอา ยังไงไม่ได้ครับเอาได้อยู่ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
Eles perdem a posse.
จ่ายไปให้ดิโกโจต้าครับเสียบอลไหมเสียบอลอีกแล้วครับ
Marquinhos.
เอายังได้ อยู่โอ้โห
Vai ganhando campo Manchester United.
เก็บได้เก็บได้ ฟานไดครับผมจ่ายไปให้
O ataque vinha com perigo. A defesa retoma.
อเล็กซานเดอร์อาโนครับแล้วก็เดียโก้โจต้านะครับ เสียบอลตลอดเลยโจต้า ไปยืน
Grealish.
RW แล้วมัน OR มันลดเยอะนะครับนะ มาแทงมาลูกนี้ก็เก็บได้
Bem no lance para cortar o passe.
เหมือนเดิมครับผมแม็กลิสเตอร์ครับจ่ายไปให้หลุยส์ดีอาร์ตครับ อ่ะก็จบครึ่งแรกครับผม
Acabou! Final dos primeiros 45 minutos.
โดนนำไปก่อนครับ
A arbitragem encerra a primeira etapa.
1-0 ครับนะ แมนยูขึ้นนำลิเวอร์พูลแล้วนะครับผม มาดูต่อใน
Bola rolando para o segundo tempo.
เกมหลังครับ
Recomeça o jogo.
ครึ่งหลังจะเป็นยังไงครับผม
United vence. Vantagem mínima até aqui.
มา
Al-Jaber.
ฟานไดโอ้โห เข้าบอลดีนะ
Luiz Dias.
ใช้ได้อยู่นะครับ ลุยดิอาร์ตครับ ม้วนกลับมาครับมาที่โซบอสไลน์ครับผมแล้วก็นูนเยส
Darwin.
จ่ายไปให้โซบอสไลน์ครับลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอได้
Chegou pro gol.
เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
E é do Liverpool que empata o jogo.
กดส่งสติกเกอร์สัก หน่อยนะครับนะ
Agora o jogo é outro, Vilani.
เขากดโป้งแดงมา
O momento é do Liverpool.
เรากดหัวเราะไปนะครับนะโอเคนะ แฟร์ๆนะครับผม
Que belo gol, Villani.
นะ
Soube suportar a pressão, proteger a bola e ainda conseguiu bater pro gol com qualidade.
เสมอกัน 1-1 ครับผมนะ ลิเวอร์พูลกับแมนยูครับมา
O Manchester United perde a posse da bola, passe errado.
เจอโป้งแดง แล้วรู้สึกกระตือรือร้นขึ้นมาเลยนะครับผมนะ โอเคมา ยังไงครับลูกนี้เดียโก้โจต้า
E agora? Quero ver!
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโจต้า เรียบร้อยครับโอ้โห ขึ้นนำได้ครับโอ้โห 2-1 จากเดียโก้โจต้าครับผมลูกนี้ เป็นยังไงล่ะโป้งแดง
Tá aí na telinha de novo. Foi muito bem nesse lance.
ถ้าเกิดว่าทีม เราดีกว่า
Mesmo com a marcação chegando junto,
เขาเราอย่าไปเที่ยวกดให้ใครนะครับนะ
conseguiu finalizar e com muita felicidade.
มันเป็นมารยาทที่ไม่ดีนะครับนะถ้าเกิดว่าทีมคุณอ่ะอย่าบอกนะว่าออกไปเลย น่าจะออกนะครับนะ เรียบร้อยครับออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็นั่นแหละนะถ้าเกิดว่าคุณไปกดให้เขาอย่างเงี้ย
2-1 no placar e a bola volta a rolar.
แล้วคุณสู้เขาไม่ได้แล้วก็นั่นแหละ
Grealish.
ก็ตามที่เห็นเลยนะครับนะ โอเคนะ
O corte é bem feito.
มันเป็นมารยาทที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับนะ
Vem descendo em direção ao gol. Tá marcada a falta para o Liverpool.
ก็ดูกันไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะ ใครที่อยากให้ฟูลทีมไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ
Defesa tranquila.
ถ้าเกิดว่าเรามี
A batida da falta não foi legal.
งบ เดี๋ยวเราจะ
O goleiro agradece.
มาจัดให้ดูกันอีกนะครับนะ ต่อไปทีมต่อไปคิดว่าน่าจะเป็นฟูลทีมแมนยูนะครับนะ เป็นฟูลทีมแมนยู
Alexander Arnold.
ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับผมนะ
Callister. Chegamos à marca de 30 do segundo tempo.
ก็อย่าลืมนะครับฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับใครที่กำลัง
É só fazer!
สนใจเติมเกม FC Mobile นะครับ หรือเกมอื่นนะครับนะ ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะ โอ้โห เรียบร้อยครับ จากโซบอไลอีกแล้วนะครับผมนะ
Mais um! Aumenta uma diferença no placar para 2 gols.
ขึ้นนำ 3-0 แล้วนะครับผมนะ
Estão jogando para matar o jogo.
โอเค
A repetição do gol, mano a mano,
ก็เล่นกับบอทนะก็ ไม่ซีเรียสอะไรมากมายนะครับยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วนะครับผมนะ
oportunista Caio.
Teve tranquilidade e mostrou frieza nesse gol.
ก็เดี๋ยว เราจะ ปิดท้ายด้วยจบเกมนี้กันไป
Não era lance para perder mesmo.
เลยนะครับนะก็
Bola rolando, 3-1 no placar.
อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นฟูลทีมลิเวอร์พูลในงบประหยัด
Bom corte, a jogada era boa.
นะครับที่เรา มาทำให้กับพี่ๆน้องได้รับชมกันนะครับผมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากๆนะครับผม
40 do segundo tempo. Afasta a bola Jordi Alba. Sami Al-Jaber. Ergue os braços, o árbitro apita final de jogo. Deu Liverpool.
Eu acho que a resenha no vestiário vai ser com todo mundo de bom humor, Guga. Foi uma vitória para trazer muita confiança para o grupo.